สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินไม่ได้ปลูกผักนะคะ วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมา ทำ EM เอาไว้ใช้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกจะทำที่จะซื้อก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ แต่แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาทำนะคะ เพื่อประหยัดค่ะทำก็ไม่ได้ยุ่งยาก แล้วประโยชน์ของ EM นี่ก็มีหลากหลายนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ หรือว่าไม่ได้ทำเกษตร ก็ทำได้ค่ะ เอาไว้ทำไว้ในครัวเรือนจ้ะเพื่อนๆ เช่นว่าห้องน้ำของเพื่อนๆมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเทในคอห่านค่ะ กลิ่นเหม็นเขาก็จะหายไปเลย หรือว่าซิงค์ล้างจานของเพื่อนๆมีกลิ่นเหม็นนะ เวลาเพื่อนๆล้างจาน เพื่อนๆก็เอามาราดรถกลิ่นเขาก็จะหายไปค่ะ ส่วนและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ทำ เป็นหัวเชื้อจ้ะเป็นหัวเชื้อในการทำพวกปุ๋ยต่างๆ หรือไม่ก็ทำฮอร์โมนค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของจุลินทรีย์ EM เนี่ยเขามีเยอะมาก ส่วนแม่เพลินวันนี้แม่เพลินจะมาทำนี่ แม่เพลินจะมาใช้เกี่ยวกับการเกษตรค่ะ เพราะว่าแม่เพลินปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อนๆ เรามาดูวิธีทำเลยนะคะ วิธีค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ที่แม่เพลินเตรียมไว้นี่นะคะ น้ำค่ะน้ำนี่4 ขวดนี่6 ลิตรจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารินใส่ แม่เพลินจะทำใส่กะละมังนะ เดี๋ยวแม่เพลินเอากะละมังมาก่อน นี่ค่ะ นี่ น้ำแม่เพลินใส่ไปเลยนะคะ6 ลิตร น้ำนี้เราใช้น้ำ ธรรมดาค่ะเพื่อนๆ นี่แม่เพลินก็ใช้น้ำประปาค่ะ เพื่อนๆกากน้ำตาลนี้แม่เพลินตวงมาแล้วนะ กากน้ำตาลนี้500 กรัมค่ะ หรือประมาณครึ่งกิโลค่ะ นี่และแม่เพลินจะเอาน้ำนี้คืนช่วยในการละลายเขาเลยนะเพื่อนๆ เทลงไปเลย กากน้ำตาลนี้เขาละลายยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่เพลินใช้มือคนก็ได้ เพราะว่าเขาละลายยาก
โอ้หอมมากเลย
กากน้ำตาลนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าได้มาจากอะไร ได้มาจากการที่ว่าเหมือนโรงงานเขาผลิตพวกน้ำตาลทรายค่ะ และส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกกากที่เหลือของน้ำตาลทรายที่เวลาเขาผลิตเขาใช้เกี่ยวกับการเกษตรค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวแม่เพลินขอตัวคนน้ำตาลทรายให้ละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวพอกากน้ำตาลละลายเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูอีกทีนะ ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เพื่อนๆน้ำตาลกากน้ำตาลก็ละลายแล้วนะ ส่วนที่3ที่แม่ควรจะใส่ก็คือนี่ค่ะ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวนี่ก็เป็นจุลินทรีย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะตัวนี้ ตัวนี้ค่ะจะทำให้ EM ของเราเป็น ก็จะเป็นหัวเชื้อทีนี้เราก็ใส่ลงไป นี่แม่เพลินจะใส่ประมาณครึ่งขวดนะคะ พอแล้วค่ะเพื่อนๆ คนเลยค่ะ ที่แม่เพลินทำมาให้เพื่อนๆดูนี่เพราะแม่เพลินทำมาแล้ว ของแม่เพลินเหลืออยู่ขวดนึงนี่แม่เพลินก็เลยมาทำใหม่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่เพลินใช้กับต้นไม้ มันเป็นการประหยัดรายจ่ายของเรานะ เราไม่ต้องไปซื้อ พอเขาเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ เราก็กรอกเลยค่ะ เราเอาขวดมา ใส่ขวดกลับเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกที่เราเทน้ำออก ใส่ขวดกลับเหมือนเดิม กลับเหมือนเดิมก็จะได้4ขวดก็คือ6ลิตรเหมือนเดิม แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ต้องเว้นช่องให้เขาหายใจมั่งให้เขามีช่องอากาศหายใจค่ะเพื่อนๆ เราไม่ต้องใส่เต็มนะ เอาขวดที่2มา
<laughs> จะกิน ต้องมาเครื่อง
ค่ะเพื่อนๆนี่แม่เพลินใส่ขวดสุดท้ายแล้วนะ แม่เพลินตะแคงเขาก่อน เพราะว่าเขาจะหมดแล้ว หมดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ขวดสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ ทั้งหมด4ขวดค่ะเพื่อนๆก็คือเหมือนกับที่เราทำเตรียมน้ำมาตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะพอเพื่อนๆทำเสร็จนะเพื่อนๆก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่มจ้ะอย่าให้เขาโดนแดดนะเอาไปตั้งไว้ในริมมุมห้องมุมไหนของเราก็ได้ที่เขาไม่โดนแสงสว่างมากๆอะค่ะเพื่อนๆ แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเขาทั้งสิ้นค่ะว่างๆเราก็แค่มาเขย่าขวดคือ คลายแก๊สเขาออกมานิดหน่อยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขวดเขาจะบวมเดี๋ยวเขาขวดเขาจะล้มได้แล้วเราก็แค่มาคลายแก๊สแบบนี้ค่ะเพื่อนๆทำทุกขวดเลยค่ะแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้1เดือนเราจึงสามารถจะนำไปใช้ได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆว่าเขามีประโยชน์เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปหาค่ะของง่ายๆเราทำเองก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพลินนะคะแล้ว ถ้ามีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ